มาตื่นเช้าค่ะเพื่อนๆ ตีห้าค่ะประวัติศาสตร์ ตื่นมาฟังเสียงนกร้องจ้ะเพื่อนๆจ้า นู่นเขาตื่นมา ไปเข้าห้องน้ำกับพ่อเขาค่ะเพื่อนๆ ไหมคะ เขาตื่นมาฟังเสียงนกร้องจ้านกอะไรก็ไม่รู้ อุ้ย กิ้ว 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 นกอะไรเนาะเพื่อนๆ บ้านหวานตื่นแต่เช้านะคะเพื่อนๆตีห้าตอนนี้ตีห้ายี่สิบสี่นาทีค่ะ กิ้ว กิ้ว <laughs> น้องมาเป็นประวัติศาสตร์ อุ๊ยคุณหนูแม่ก็ตื่นเลยค่ะ คุณหนูพริ้งขนล่วงนะคะเพื่อนๆ คุณหนูพริ้งขนเฮ้ยเสียงอะไรลูกอุ๊ย เสียงอะไร เอ้ย เออ นกกาเหว่าได้แน่กิ้ว กิ้ว <laughs> นกขาวนกกาเหว่านกพิราบนกเอี้ยงสารพัดนกนกกระจอกกระจิบเต็มบ้านจ้ะเพื่อนๆ กิ้ว กิ้ว มากินอาหารจ้ากิ้ว อยู่บนต้นไม้เลยค่ะเพื่อนๆมองไม่เห็นหรอกค่ะเห็นไหมเช้าๆ กิ้ว เอ้า กิ้วนี่เขาทำรังอยู่ต้นนี้ค่ะต้นหน้าบ้าน หน้าห้องน้ำพ่อลุงไหม เขาตื่นมาอาบน้ำแต่เช้าค่ะบ้านร้านตื่นแต่เช้าค่ะ ตีห้าครึ่งพ่อแม่ลูกก็ตื่นแล้วค่ะ <laughs> พี่เนเทียนก็ตื่นจ้าตื่นอาบน้ำไปทำงานจ้า ตื่นอาบน้ำไปทำงานหาเงินซื้อนมให้น้องมาค่ะเพื่อนๆเอาลงมามาอีลาลงมาหาจ๋าลูกไปออกกำลังกายมาน้องเพียงลูกยุงเช้าเช้ายุงจะกัดลูกไปอยู่พัดลมกับยากันยุง เอา อุ้ย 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 เอ้ย เป็นอะไรเออกิ้ว กิ้วกิ้ว มา เออมาร้องแข่งกันมากิ้วกิ้ว กิ้ว กิ้วกิ้ว ดูตื่นขึ้นแต่เช้าเลยนะพ่อเขาเปิดพัดลมให้ค่ะเพื่อนๆ <laughs> แต่เช้า ไล่ยุงให้ลูกแต่ลูกก็ไปนอนรอรถ มาต้มน้ำกินกาแฟค่ะนะคะเพื่อนๆนะคะ แต่เช้าค่ะแต่ไฟไม่เปิด ขี้เกียจไปเสียบไฟจ้า ว ตื่นเช้าค่ะเพื่อนๆ <laughs> ขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทายพูดคุยให้กำลังใจค่ะ ตื่นมาฟังเสียงนกด้วยกันนะคะเพื่อนๆ กิ้ว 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 กิ้วเขาร้องตามหวานนะคะเขาไม่ยอมแพ้นะ กิ้ว มา มาแข่งกันใครจะชนะ เงียบละเอากิ้ว กิ้วเขาไม่ยอมแพ้นะคะ รังเขาอยู่ตรงเนี่ยตรงหน้าห้องน้ำพ่อลุง กิ้ว กิ้วกิ้ว มันจะเป็นรังนกเอี้ยงอะไรไม่รู้ตัวเล็กๆลายๆขาวๆค่ะแล้วก็ กาเหว่าเนี่ยแหละเอาไข่มาไว้กับเขา ประหัดบินกันเต็มอยู่แถววัดเนี่ยค่ะเพื่อนๆเอา เอา เอาอีหลาที่เก่งแท้กิ้วกิ้วกิ้ว กิ้วถ้าถ้าหวานไม่หยุดร้องเขาก็ไม่หยุดนะคะเพื่อนๆ กิ้ว เอาสิ แพ้แพ้แล้วเหรอยอมแล้วเหรอ กิ้ว กิ้วกิ้ว กิ้ว ทุกวันทุกวัน ตีห้ายี่สิบสี่ทุกวันค่ะยี่สิบสี่นาที อะกิ้ว กิ้ว กิ้ว <laughs> โอ้ยอมนะลูกนะ จ้ายอมแล้วนะเก่งๆร้องเก่งมากเลยค่ะเพื่อนๆยอมแล้วนะ พอลุงเอาอาหารไปไว้โน่นไว้ให้เขากินเวลาเขาเขาไม่ค่อยบินมากินละค่ะพวกนกเอี้ยงนกพิราบกินหมดกาเหว่าไม่บินลงมากินนะคะเพื่อนๆ กิ้วกิ้ว เขาเขาคงเมื่อยแล้วค่ะเพื่อนๆ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะพาเพื่อนๆมาฟังเสียงนกร้องจ้า